อบน้ำสงนะครับประกอบด้วยน้ำหอมดอกไม้ที่โรยเป็นน้ำที่จะอาบน้ำให้นาคตามประเพณีปฏิบัติตลอดมานะครับการอาบน้ำนาคเป็นที่เราทราบกันนะครับความเป็นมาของนาคนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอมนุษย์ประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถ บรรพชาอุปสมบทในพุทธศาสนาได้นะครับแต่ด้วยความที่ครั้งหนึ่งก็มีนาคคนหนึ่งนะครับได้มาแปลงร่างนะเป็นมนุษย์และก็มาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาและคราวหลังมาจึงเป็นที่ทราบเข้านะครับจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นข้อห้ามเหมือนกัน เป็นข้อห้ามนะครับเพื่อไม่ให้ บุคคลคนอื่นซึ่งไม่ใช่มนุษย์สามารถบวชในพุทธศาสนาได้ฉะนั้นในคำขานนาคจึงเป็นคำว่ามโนโสสีนั้นถามในหมายความว่าท่านเป็นมนุษย์หรือไม่นะครับตั้งแต่เวลานั้นมาด้วยความเป็นผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา จึงขอตั้งอธิษฐานขอพรว่าในอนาคตหากผู้ใด จะบรรพชาอุปสมบทในพุทธศาสนาขอให้ใช้ชื่อนำหน้าว่านาคนั่นคือประวัติโดยคร่าวๆอย่างที่พี่น้องทั้งหลายได้ทราบได้ฟังมานะครับนี่คือความสำคัญทำไมเรียกว่า บุคคลที่จะบวชเป็นพระนั้นนะครับทำไมท่านจึงเรียกว่านาคด้วยเหตุผลดัง ที่ได้กล่าวมานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีคณะทาญาติโยมจำนวนมากมายและในขณะเดียวกันก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะพี่น้องทหารนะครับจาก 1,500 ปตอนะครับ และก็จากศูนย์วิวัฒน์พลเมืองนะครับได้ให้เกียรติมา ร่วมงานในเย็นในช่วงนี้นะครับในขณะนี้ด้านหน้าโบสถ์ กลางน้ำกลางลั่งไปด้วยพี่น้องพุทธศาสนิกชน กลางลั่งไปด้วยพี่น้องพุทธศาสนิกชน และก็ เราบรรดานาคทั้งหลายนะครับซึ่งอยู่ในความพร้อมในโกนศีรษะเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ในชุดที่จะอาบน้ำนะเรียกว่าอาบน้ำนาคนะครับในช่วงเย็น ซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติสืบทอดมาเป็นเวลานาน สำหรับพี่น้องที่อยู่รอบนอกนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับในขณะนี้นะพี่น้องก็สามารถที่จะมาร่วมนะอาบน้ำนาคได้โดยพร้อมเพรียงกันในขณะนี้พิธีก็ยังคงดำเนินการไปอยู่นะครับท่านที่เดินเข้ามาถึงในบริเวณวัดแล้วนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ในขณะนี้นะครับในขณะนี้พิธีอาบน้ำนาคนั้นยังไม่สำเร็จนะยังไม่เรียบร้อยพี่น้องนะครับมีน้ำอบน้ำหอม นะครับน้ำหอมหอมจังนะครับเป็นแป้งร่ำหอมจังนะครับให้พี่น้องสามารถที่จะซื้อเอาไปส่งน้ำการส่งน้ำนาคและอาบน้ำนาคนั่นนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลฉะนั้นจึงจะใช้น้ำที่สะอาดนะครับเต็มไปด้วยเครื่องประทินผิวอันเป็นเพื่อความหอมต่างๆนะครับนี่คือความเชื่อถือและการที่เราจะน้อมนำสิ่งที่ดีๆก่อนที่คนเหล่านั้นนะครับจะเข้าสู่ในร่มผ้ากันสารพัดเป็นสักยุเต็มตัวในวันพรุ่งนี้ในวันถัดขึ้นในวันถัดไปนะครับ ครับพี่น้อง
นี่ท่าน คนเก่าคนแก่วัดทำไม วนงานศพงั้นนะ
เอาละอาจารย์ไปไหนเนี่ย
ต้องคอยอยากเป็นนาค
อาจารย์ครับขันหลวงปู่อ่ะ